สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปชมหนึ่งในอาวุธที่สวยงามและล้ำสมัยที่สุดจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นก็คือปืนกลทองคำรุ่นใหม่ของประเทศไทยที่กำลังสร้างความตื่นตาตื่นใจไปทั่วโลก ไม่เพียงแต่ด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นสะดุดตา แต่ยังมีสมรรถนะและประสิทธิภาพการทำงานที่เหนือชั้น สิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาทุกคนคือดีไซน์ภายนอกอันล้ำสมัยของมัน ตัวปืนผลิตจากไทเทเนียมอัลลอยคุณภาพสูง เคลือบด้วยทองคำแวววาวสื่อถึงความหรูหราและนวัตกรรม ลวดลายแกะสลักสไตล์ไทยถูกสลักด้วยเลเซอร์บนโครงปืน เพิ่มความสง่างามเหมือนศิลปะชั้นสูง ปืนกระบอกนี้จึงไม่ใช่แค่อาวุธ แต่เป็นผลงานศิลปะทางวิศวกรรมที่สะท้อนถึงศักยภาพของประเทศไทยในเวทีเทคโนโลยีการทหารระดับโลก แม้แต่ด้ามจับและพานท้ายก็ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์พร้อมตกแต่งด้วยทองคำ เพื่อให้ทั้งความหรูหราและการใช้งานที่สะดวกสบาย ขณะเดียวกันก็ใช้วัสดุโพลิเมอร์ล้ำสมัยเพื่อลดน้ำหนัก ทำให้คล่องตัวในสนามรบ มาดูเรื่องสมรรถนะกันบ้างปืนกลทองคำรุ่นใหม่นี้ไม่ใช่แค่ของโชว์ แต่มันคืออาวุธร้ายแรงในสนามรบ ระบบกลไกการยิงแบบแก๊สพร้อมระบบลดแรงถีบขั้นสูงช่วยให้ปืนสามารถยิงได้มากกว่า เก้าร้อย นัดต่อนาทีลำกล้องออกแบบมาอย่างแม่นยำให้สามารถใช้งานได้ในสภาพแวดล้อมที่รุนแรง ตั้งแต่ทะเลทรายป่าเขตร้อนไปจนถึงสมรภูมิเขตเมืองปืนติดตั้งระบบเล็งอัจฉริยะบนรางด้านบน สามารถสลับโหมดภาพความร้อนกลางคืนและความคมชัดสูงได้ในทันทีช่วยให้การยิงแม่นยำในทุกสถานการณ์ กระสุนที่ใช้มีพลังเจาะเกราะสูง และด้วยดีไซน์แบบโมดูล่าทำให้สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้อย่างรวดเร็ว เช่นเก็บเสียงเครื่องยิงลูกระเบิด หรือระบบเล็งเชื่อมโยงโดรนปืนกระบอกนี้จึงเป็นการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างความสวยงามและพลังทำลายล้าง เป็นสัญลักษณ์แห่งความทะเยอทะยานของไทยที่จะสร้างอาวุธที่สามารถแข่งขันและในหลายด้านเหนือกว่าประเทศมหาอำนาจ ในด้านความปลอดภัยปืนกลนี้ก็ล้ำสมัยเช่นกันระบบลั่นไกชีวภาพช่วยให้มีเพียงเจ้าของที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นที่สามารถยิงได้ ลดความเสี่ยงหากตกไปอยู่ในมือศัตรูหรือบุคคลภายนอก เซ็นเซอร์อัจฉริยะติดตามอุณหภูมิลำกล้องและสถานะกระสุนแบบเรียลไทม์พร้อมแจ้งเตือนเมื่อมีความร้อนสูงเกินไปและเปิดระบบระบายความร้อนอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีระบบบล็อกนิรภัยสองชั้นเพื่อป้องกันการลั่นไกโดยไม่ได้ตั้งใจ อีกทั้งยังมีระบบควบคุมแรงถีบด้วย เอ ไอ ช่วยให้ยิงแม่นยำและปลอดภัยแม้ในสภาพต่อสู้กดดันสูง รวมถึงระบบติดตามตำแหน่งและปิดการทำงานระยะไกลหากอาวุธถูกขโมยหรือสูญหาย จุดเด่นของปืนนี้ไม่ได้อยู่แค่ความหรูหราและดีไซน์ที่สวยงาม แต่ยังอยู่ที่เทคโนโลยีที่ผสานเข้ากับระบบการรบยุคใหม่ได้อย่างเต็มรูปแบบ มันเป็นหนึ่งในปืนกลรุ่นแรกที่สามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายสนามรบของไทยแบบเรียลไทม์ ทำให้สื่อสารและล็อกเป้าหมายได้ทันที ปืนออกแบบให้ปรับแต่งได้หลากหลาย ทั้งลำกล้องพานท้ายและอุปกรณ์เสริมอื่นๆ เพื่อให้เหมาะกับภารกิจต่างๆ แม้จะมีลักษณะภายนอกที่หรูหราแต่ปืนนี้ทนทานและพร้อมลุยในทุกสภาพอากาศ เคลือบทองไม่เพียงเพื่อความสวยงาม แต่ยังมีสารเคลือบกันการกัดกร่อนที่สามารถต้านทานอากาศชื้นและสภาพแวดล้อมเลวร้ายที่สุด ในด้านราคาอาวุธชิ้นเอกนี้ไม่ได้มีราคาถูก ราคาประเมินอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านบาทต่อกระบอก ซึ่งสะท้อนถึงวัสดุระดับพรีเมียมและเทคโนโลยีล้ำสมัย แม้จะมีราคาสูงเมื่อเทียบกับปืนกลทั่วไป แต่สำหรับหน่วยรบพิเศษผู้นำระดับสูงหรือประเทศที่ต้องการแสดงศักยภาพเทคโนโลยี ปืนทองคำรุ่นนี้ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า สรุปแล้วปืนกลทองคำรุ่นใหม่ของประเทศไทยไม่ใช่แค่อาวุธ แต่มันคืองานศิลปะและสัญลักษณ์แห่งนวัตกรรมการทหารสมัยใหม่ ดีไซน์สะท้อนถึงมรดกทางวัฒนธรรมไทย พร้อมประสิทธิภาพการยิงและความปลอดภัยระดับโลก ด้วยรูปลักษณ์ทองคำที่สวยงามสมรรถนะสุดล้ำความสามารถในการปรับแต่งและระบบอัจฉริยะทำให้ปืนนี้พิสูจน์ได้ว่าเทคโนโลยีการทหารสามารถทั้งสวยและทรงพลังได้ในเวลาเดียวกัน ไม่ว่าจะตั้งโชว์เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจหรือใช้จริงในสนามรบ มันคือตัวแทนของอนาคตแห่งการป้องกันประเทศของไทย หากคุณชอบรีวิวปืนกลทองคำสุดล้ำนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวเทคโนโลยีการทหารสุดล้ำในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า